สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คนที่เกิดราศีกุมภ์หรือว่าลัคนากุมภ์ดวงของคุณนะคะ ในเดือนมิถุนายนมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะคะ อ่านไพ่ณเวลานี้เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมนะคะ ไว้เป็นแนวทางสำหรับคุณ ไม่ว่าเรื่องที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน คุณระวังไว้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ณ เวลาเนี้ยคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ ยังคง ลังเลในการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต หรืออุปสรรคที่คุณต้องแก้ไข รวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ด้วยในหลายๆคนนะคะ เหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณฝืน อดทนนะ ยิ้มสู้ ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางไหน ถึงแม้ว่ามอง ไม่เห็นปัญหาด้วยซ้ำ มองไม่เห็นวิธีแก้ไขปัญหาด้วยซ้ำ หรือมองไม่เห็นอนาคตว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่คุณเองเนี่ยก็สู้ไม่ถอย นะคะ คุณเป็นคนที่หนักแน่นมาก และช่วงเวลาเนี้ยคนรอบข้างคุณนะ เหมือนมีอะไรที่ เขาอะเริ่มออกห่างคุณ หรือประมาณว่าอาจจะยัง ไม่เชื่อมั่นหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการใช้ชีวิตของคุณนะ ช่วงนี้อาจจะต้องทำอะไรทำคนเดียวคิดอะไรคิดคนเดียวนะ ที่ปรึกษามีไหมมี แต่เขาก็ไม่ได้ เอื้ออำนวยหรือว่าไม่ได้คล้อยตามในสิ่งที่คุณคิดนะ ช่วงนี้สังคมของคุณอาจจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ว่าคุณน่ะมองถึงอนาคตได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะมันมีเรื่องของหน้าที่การงานและการเงินที่จะเริ่มดีขึ้นสำหรับตัวคุณนะคะ ช่วงนี้หากลังเลหากยังไม่สบายใจ บางคนรู้สึกอึดอัดใจท้อแท้มากๆ นับถือจิตใจอันหนักแน่นนะคะ หนักแน่นของคุณจริงๆ แม้ว่าสถานการณ์คุณอาจจะเจอกับเรื่องที่มันเป็นปัญหาหนักนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะปล่อยวางตรงส่วนนั้นได้ บางคนมีปัญหามีอุปสรรคนะ คุณ ไม่ถึง ไม่ ไม่ถึงกับว่าคุณเลิกคิดในสิ่งนั้น แต่คุณพยายามหัน หัน หาทางออกอื่นๆ หรือเรื่องอื่นที่ทำให้คุณสบายใจ แล้วคุณกลับมา ยึดถือยึดมั่น หรือว่ากลับมาแก้ไขปัญหาตรงส่วนนี้ได้นะคะ ความฉลาด ความ มีไหวพริบของคุณทำให้คุณรอดพ้นจากปัญหาสถานการณ์ที่คุณเป็นกังวลได้นะคะ บางคนช่วงนี้คุณอาจจะ เหมือนกับเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงทัศนคติในการใช้ชีวิตของคุณน่ะ เป็น The Magician นะคะ Temperance กับ Magician นะคะ หมายความ หมายความว่า คุณเองเริ่มเรียนรู้สิ่งพวกนี้ แล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วมองว่าหลายๆคนที่เกิดราศีกุมภ์ คุณพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงด้านคำพูด ความคิด การกระทำ หรือแม้กระทั่งอะไรที่คุณฟังเดิมๆ สิ่งที่คุณดูเดิมๆ คุณอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยนแนวไป ไปดูไปรับฟังหรือไปศึกษาในส่วนที่ มันเป็นบทบาทใหม่ในชีวิตให้กับคุณอะมันเป็นแนวทางใหม่ๆในชีวิตให้กับคุณอะให้คุณมีพลังที่จะสู้ต่อนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเริ่มจาก สิ่งรอบข้างที่มันเป็นอยู่ของคุณน่ะ คุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์นี้แล้ว แต่ว่าคุณพยายามจะเปลี่ยนมัน เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เคยชอบ อะไรที่เคยเคยทำ อะไรที่เคยดู หรือแม้กระทั่งการแต่งกายคำพูดของคุณนะ คุณพยายามจะเปลี่ยนทุกอย่าง สิ่งนี้มันเหมือนกับเป็นแรงผลักดันที่ทำให้คุณเจอโอกาสใหม่ๆในชีวิตด้วยนะคะ คุณอาจจะเจอสิ่งที่ดีกว่า เริ่มมาจากตัวคุณเองนะคะ หลายๆคนที่เกิดราศีกุมนะคะ เรามาเริ่มที่เรื่องงานของคุณนะคะ คุณได้พาลีพบนางมนโท หนุมานครองเมือง พาลีเจรจา ตัวคุณเองการงานของคุณเชื่อว่าหลายคนมั่นคงและมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่คุณรัก ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ผลเท่าที่ควร หนุมานครองเมืองหมายถึงว่าคนที่กว่าคุณจะประสบความสำเร็จเนี่ย มัน มันใช้เวลานานนะ แล้วมันใช้การต่อสู้การฝ่าฟัน แต่เมื่อคุณทำได้คุณทำสำเร็จแล้วนะคะ จะเป็นอะไรที่มั่นคงสำหรับคุณมากๆ หนุมานต่อสู้ด้วยพละกำลังด้วยสติปัญญานะ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยความมานะวิสาหะของตัวเองกว่าจะมายืนอยู่ตรงจุดที่เป็นเจ้าเมืองครองเมืองตรงตรงจุดที่สูงสุดนะคะ คุณเองก็เช่นเดียวกัน หากทำงานที่คุณรักอยู่ แล้วมันยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรต้องอดทนนะคะ พาลีเจรจาระวังเรื่องการต่อรองการเดินทางการใช้คำพูดของคุณ อาจจะเป็นผลที่ทำให้คุณกลับมามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรือบางส่วนเป็นในเรื่องลูกค้าหรือคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ เรือนเคียง และคนที่ทำงานอยู่ในละแวกอยู่ในสายงานเดียวกันนะคะ ระวังคำพูดของคุณนะคะ หากจะต้อง ช่วยเหลือใครในช่วงนี้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ยับยั้งชั่งใจว่าคนนี้สมควรช่วยไหม หรือสิ่งนี้ ควรจะหยุดไว้ก่อน ชะงักไว้ก่อนนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ แล้วมองว่า ใครหลายคนที่คุณน่ะคิดจะเปลี่ยนงานก็เจองานที่ใช่ของตัวเองแล้ว ทำไปเรื่อยๆ ยิ่งประสบความสำเร็จในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความมั่นคงจากงานของคุณน่ะจะเริ่มมองเห็นเป็นทิศทางที่ดีขึ้น หลายคนนะคุณเชื่อใจ แล้วก็มั่นใจได้เลยว่าสิ่งที่คุณพยายามทำอยู่นะคะ แนวโน้มประสบความสำเร็จมาก พร้อมกับบทบาทในการเปลี่ยนแปลงตัวเองของคุณด้วย เพราะว่าหน้าไพ่ทั้งหมดชาวราศีกุม คุณไม่อยากอยู่ในสถานการณ์เดิมแล้ว ตอนนี้ชีวิตคุณเหมือน กำลังเปิดรับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ถ้าจะมีปัญหาจริงๆ สำหรับคุณในหน้าไพ่นะ แพรมองว่าน่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แล้วก็เรื่องบุคคลที่คุณยังไม่ควรจะไว้ใจนะคะ ไพ่อนาคตคุณเป็น Five of Swords คุณต้องระวัง การเสียความรู้สึกจากคนที่เราไว้ใจนะคะ อันนี้ต้องระวังและอีกอย่างนึง บางท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ จะเป็นในลักษณะที่ช่วงนี้เข้าใจ ในเรื่องความรักเป็นอย่างดีนะ รู้ซึ้งถึงความสุขนะคะ แล้วก็ความทุกข์ที่ปนๆกันไปนะคะ หลายคนคุณอาจจะวิตกกังวลเรื่องความรักจนทำให้หน้าที่การงานคุณมีปัญหา หรือคุณมีความรู้สึกดีๆกับใครในที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ มี มีโอกาสที่จะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ เราไปที่คนโสดก่อนนะคะ ไปที่ความรักเลยนะ คนโสดนะ คุณเนี่ยมีโอกาสเจอ คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ คนที่เขาดูดีในสายตาคุณ หรือเป็นคนที่อยู่ในอุดมคติของคุณเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างเพียบพร้อม แล้วก็วางตัวดี เป็นคนที่เหมือนกับเป็นคนในฝันของคุณเลยนะ แต่ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นพระลักษณ์ถือสอนนะคะ ยัง ยังตกเป็นรองนะคะ หน้าที่นี้นะ ยังเป็นอะไรที่ยังไม่ชัดเจนสำหรับคุณนะ สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะคะ แต่ถามว่าเขาคนนั้นมีใจให้คุณไหม มองว่ามีใจนะคะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นคนที่เป็นเจ้านาย เป็นผู้หลักผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะ เป็นคนที่คบได้ แล้วก็เหมือนคนที่ให้คำปรึกษาคุณได้นะคะ แต่ต้องระวังค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเดวิลนะ เป็นความลุ่มหลงมากจนเกินไปนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ มีทั้งในส่วนความรักที่เป็นด้านดี ความรักที่คุณต้องระวังนะคะ ทุกสิ่งมีสองแง่สองง่ามนะที่นี้นะ คุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับแวดวงสังคมนะคะ หรือคนที่มาในลักษณะของการเป็นเพื่อนนะคะ ณ ที่นี้คุณเองก็มีตัวเลือกเช่นเดียวกันนะ นางอัปสรมองว่าตัวเลือกของคุณก็ยังไม่ได้ดั่งใจคุณเท่าที่ควรนะ บางคนบอกว่าขอโสดแบบนี้ ขอมีงานที่มั่นคงนะคะ พระตรีมูรติกับพระแม่ลักษมีน่ะ ยิ่งโสดยิ่งรวยยิ่งรุ่งเรืองนะคะ คุณกำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จนะที่ดีขึ้นนะคะ บางคนนะอาจจะเป็นคนที่โสดแล้วมีเงินมากกว่าตอนที่คุณมีคู่รักมีคนรักนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนมีคู่ชาวราศีกุมนะคะ ช่วงนี้เหมือนตัวคุณเองน่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ มองมองว่าหลายคนอาจจะรู้สึกพ่อแง่แม่งอนต่อกันนะคะ ต่างคนต่างตั้งตามุ่งมั่น มุ่งมั่นในเรื่องงาน มุ่งมั่นในเรื่องการหาเลี้ยงชีพนะคะ แล้วก็มองว่าทั้งคุณและคนรักเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งคู่เลยนะคะ บางคนมีชื่อเสียงโด่งดัง บางคนเป็นที่ยอมรับได้เงินได้ทองนะคะ หากมีการซื้อของขวัญของฝากให้กันก็เป็นในลักษณะเหมือนกับ เป็นโซ่ทองคล้องใจนะ คุณอาจจะให้ของขวัญอะไรที่มีค่านะ หรือไม่จำเป็นต้องมีค่ามากให้กับคนรักนะคะ ก็เหมือนเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่ทำให้เขารู้หรือว่า เข้าใจคุณนะว่าสิ่งที่คุณทำนะเออบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาให้กันจริงๆ มันเป็นแสดงมันเป็นการแสดงออกถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะคะ ระวังหากคุณกินเที่ยวดื่มบ่อยๆ ชาวราศีกุมนะคะ หรือทำในลักษณะที่เจ้าชู้ช่วงนี้ก็อาจจะเข้าใจผิดกับคนรักได้ง่ายนะ เรามองว่าสำหรับคนมีคู่ที่คุณเพิ่งคบกันยังไม่ได้แต่งงานนะคะ เรื่องเหล่านี้ที่เพิ่งพูดไปนะ ไม่ว่าจะเป็นกินเที่ยวดื่ม นะคะ หรืออะไรที่เรายังยังมีความต้องการในเรื่องอบายมุขอยู่ จะมีผลทำให้คุณน่ะกลับมาแฮงแมนนะปวดหัวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนก็ถึงขั้นทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ อันนี้ให้ระวังไว้ด้วย ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ การเงินชาวราศีกุมนะ มองว่ายังคงมั่นคงนะคะ คุณยังมีเงินเก็บหรือบางคนคุณมีเงินที่มาจาก น้ำพักน้ำแรงอย่างชัดเจน ขยับตัวนะคะ นิดๆหน่อยๆก็เป็นเงินเป็นทองนะ ได้เข้ามาเรื่อยๆหนุมานแผงฤทธิ์นะคะ ในช่วงช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย มีลุ้นว่าอะไรที่คุณ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ในเรื่องการเงินน่ะจะมีเข้ามา แล้วคุณมีโอกาสลงทุนและประสบความสำเร็จ พระรามตามหานางสีดา คุณอาจจะเจอ เป้าหมายใหม่นะคะ ในเรื่องการหาเลี้ยงชีพนะ เจอโอกาสทองนะ มีคนช่วยชี้นำนะคะ ว่าให้คุณทำในลักษณะนี้ คุณทำเพิ่มก็ยิ่งได้เงินเพิ่มนะคะ อาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาปะปนในเรื่องการงานนะคะ ยิ่งเดินทางยิ่งวิ่งเต้น ยิ่งได้เงินได้ทองนะคะ สำหรับดวงของชาวราศีกุมก็มีเท่านี้นะคะ ใครชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ